ประมาณตีใกล้ตี 5นี่แหละ ลุกมานั่ง รอเวลาจะหุงข้าว มานั่งพักรอไปมาทำไมมือไม่ชา ค่อยชาไม่มีแรง ไปมาเลยเริ่มจะเป็น หนักเลยเรียกแม่บ้านให้มาช่วยมาดูเลยเขาว่าไม่ดีเลยพาไปโรงพยาบาล
รู้สึกว่าอ้าววันนี้ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่เหมือนเป็นปกติอ้าวหรือว่าจะเป็น เลือดสมองแตกเหมือนที่เขาพูดกัน ตอนแรกก็เห็นแล้วนะคะเนาะ ก็คิดว่า ตายครึ่งตัวแหละ คงจะช่วยตัวเองไม่ได้แหละ ลุกขึ้นมาก็ ช่วยตัวเองไม่ได้ก็เลยไปตามเพื่อนบ้านข้างบ้านนำไปโรงพยาบาล
ก็ส่งตัวมาในเมือง ก็ว่าเส้นเลือด สมองแตกอะไรเนี่ยแขนขาเมื่อเป็นตั้งสี่ ปากก็ยัง พูดไม่ได้ก็ให้นอนพัก รักษาอยู่
ก็เลยปรึกษากับลูกว่า จะไปกายภาพต่อกับบ้านลูกก็เลยว่านำมาตรงนี้ ให้ว่ามาดูตรงนี้ดูก่อนแล้วค่อยดีขึ้นยังไงก็ค่อยไปรักษาตัวที่บ้านต่อก็เลยมาตรงนี้ก่อนค่ะ
วันนั้นที่เจอคุณหมอสุระนะคะ คุณหมอได้อธิบายเกี่ยวกับโรคค่ะว่า ตัวเส้นเลือด ในสมองของคุณพ่อค่ะที่แตกเนี่ยมันเป็นแค่จุดเล็กๆค่ะสามารถหายได้ค่ะแล้วก็กำลังกล้ามเนื้อของพ่อไม่ได้อ่อนแรงเยอะมากเนี่ยค่ะก็คุณหมอก็ การันตีเลยว่ายังไงก็ต้องยืนเดินได้อย่างเงี้ยค่ะไม่นอนติดเตียงเนี่ยแล้วก็ครอบครัวก็เลยมีความหวังเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะที่จะต้องดูแลรักษาพ่อต่อให้ยืนเดินได้ใกล้เคียงกับปกติมากที่สุดอะไรประมาณนี้ค่ะ
มีความหวังแล้วก็ จะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นค่ะ กำลังใจก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอมาถึงที่นี่ก็หมอก็ตรวจดูหมอสุระก็บอกว่าเกี่ยวกับสมองมันก็นอนพักรักษาตัวทำกายภาพ อาการดีขึ้นแล้วก็ กลับบ้าน ไปกายภาพอยู่ที่บ้านต่อ
ค่ะในส่วนของที่คุณพ่อมาฝึกกายภาพนะคะวันแรกก็จะเน้นเรื่อง การขยับตัวนะคะการออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแล้วก็พาลุกขึ้นนั่งฝึกยืนฝึกเดินนะคะจนคุณพ่อมั่นใจเนาะตอนแรกก็ไม่กล้าที่จะลุกขึ้นจากเตียงเพราะว่ายังไม่เคยลุกขึ้นจากเตียงเลยอะไรเงี้ยค่ะตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แล้วก็จะมีนักกิจกรรมบำบัดเข้ามาช่วยฝึกใน เรื่องการขยับมือการใช้มือแล้วก็ฝึกการพูดคุณพ่อนี่ก็ยังพูดไม่ชัดในตอนแรกอะไรเงี้ยค่ะฝึกมาเรื่อยๆก็เริ่มพูดชัดขึ้นแขนเริ่มมีแรงขึ้นกลับบ้านไปก็นักกายภาพแล้วก็นักกิจกรรมบำบัดค่ะเขาก็จะช่วยให้การบ้านนะคะเนาะในการที่จะต้องกลับไปแล้วต้องฝึกออกกำลังกายนะคะ
ก็ดีขึ้นแล้วก็กลับไปบ้าน อยู่ที่บ้านก็เดิน ไปไร่ไปนาได้ แล้วขับรถก็ไปนาก็พอพยุงไปได้ เลี้ยงวัวงาน เล็กๆน้อยๆอยู่ที่นา
ก็เลยพอมาทำตรงนี้เสร็จแล้วก็รู้สึกว่า ดีขึ้นก็สบายใจค่ะว่า จะได้ไม่ ยังไงล่ะค่ะว่าช่วยเป็นหลักเสาหลักของ ต่อไปแบบนี้นะคะ
ขอบคุณคุณหมอสุระนะคะ แล้วก็ขอบคุณนักกายภาพบำบัดทุกคน แล้วก็นักกิจกรรมบำบัดทุกท่านนะคะ ที่ช่วยดูแลคุณพ่อขณะที่นอนอยู่โรงพยาบาลนะคะ ได้ฝึกทำให้คุณพ่อได้กลับไปใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่บ้าน ยืนเดินได้ แล้วก็ใช้งานได้ใกล้เคียงกับปกตินะคะ ครอบครัวก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ผมนายแพทย์สุระศักดิ์ศิลาภรณ์ครับ ผมเป็นหมอผ่าตัดสมองนะครับ สิ่งหนึ่งที่ตลอดเกือบ 30 ปีที่ผมทำงานมาเนี่ย ความยากลำบาก มันไม่ใช่ แค่เรื่องของการวินิจฉัยหรือการรักษาที่ซับซ้อนอย่างเดียวหรอกครับ ความยุ่งยากที่สุดที่ผมคิดว่ามันจำเป็นที่สุดที่เราจะต้อง หมั่นดูแลแล้วก็ปรับปรุงก็คือ ความรู้สึกและความเข้าใจของญาติ ต่อความเป็นไป แน่นอนครับผมอาจจะเจอโรคแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน จนรู้สึกธรรมดากับมันแต่ไม่มีครอบครัวไหนในโลกนี้เลยครับ ที่จะแทบจะมี ประสบการณ์เป็นครั้งที่สองทุกครอบครัวมักจะเป็น first experience หรือประสบการณ์ครั้งแรกของครอบครัวเขา ความวิตกกังวลความไม่สุขสบายใจหรือความไม่แน่นอน เกิดขึ้นมากมาย ในชีวิต และก็ความรู้สึกของครอบครัว สิ่งที่เราจะต้อง ทำให้ดีไม่น้อยไปกว่ามาตรฐานวิชาชีพก็คือการให้กำลังใจซึ่งกันและกันในฐานะเป็นคนบนโลกนี้เหมือนกันการให้กำลังใจและก็การให้ทิศทางที่เหมาะสมจะนำไปสู่การดูแลที่ง่ายขึ้นคนไข้จะพร้อมที่จะฝึกแล้วก็สามารถที่จะฝึกตนไปได้ในทิศทางที่ดีแล้วก็ฟื้นตัวได้ดีที่สุดเท่าที่ความสามารถของโรคเขาจะเป็นไปได้ ขอบคุณที่ไว้วางใจครับ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล